บทที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาเชตวามะลังสวาหะนังจดตุสัจจาภาสภารสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหากะลาทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสภเทตาติตาไมหังมะัทธะเกเต,เตมุสารา เศส,สีปะทิตโตติโตไมหังพุทธโธธรรมโอทวิโลจตเนสังโฆปะทิิโตไมหังอุเรสัมภุธนากะโลหะทะเยเมอนุโลโทสาริพุโตจักขิเจทะขินเนโกทันโยปิธิพะคัสมิงมูขาลาโนจัวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุอานันทะลาหุลากัสโปจะมาหาหนาโมโออภาสุงวะโมตะตะเกเกสตโตปิทิพักัสมิงสุดิโยวะปะพังกะโลน,โนิสิโนสิลิ สัมปันโนโสภิโตมุนิอุขโอกุม,มาระสะกัปโปเทโรมะเหสีจิตตวาวาทกโกโสไมหังวัฒนีนิจังปะทิทาสุข,ขุนากะโลปุนโนอาคุม,มาริมาโลจะอุปาลีนาทะวิสวสรีเฉลาปัจจอิมีชะตากาละเถติละมะกะม,มะมะสีเสสาสิตี มหาเถราวิชิตาสินะสากะกาเอตาสิตีมหาเถราชิตวันโตชิโนระสาชาลันตาสิระเตชะนาอังคะมะเคสุสัตติตารัะตะนาปุิโตอาสิทักขิเนเมตาสุตะกังทัชชะคังปัจฉะโตอาสิวะเมคังอุขิมาละกัง พันธะโมละปริตังจะอะขาฐานาติทิยังสุตตกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันติธาชินานานาวะละสัยุตาสัตตาปการะหลังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาปริหะลันตุปัฏฐวา อาเสสาวินะันย,ยันตุอะนังตะชิเนเตสะสะพระสตโตเมสกิจเจนะสะาสัมพุทธ,ธปะชะเลชินะปะชะละมัชชะมะหิวิลันตะนางมะหิตะเลสัทธาปาเลตุมังสเพเตมะหาปะลุป,ปะลิสะพา เอเจวะมันโตสุขโตสุรังโขชินานุภาเวนะชินตุปัฏโวธรมมานุภาเวนะชิตาโลสังโคสังคานุภาเวนะชิตะตารโยสันธรรมานุภาวะปะลิโตจะรามิชินะปะชะเลติบทที่13บสาพาหงสหัสสภพพินิตมิตรสาวะวะลุน สาลุทันตังคีเมฆลังอิปุทิติโขละสะเสนมาลังธานาทิธรรม,มานาทิวิธินาชิตวามุนินโทตัทนเตชะสาภระวันตุเตชะมังคารานิมาลาติเลกะมะพิยุติตะสัพพันติโขลบปนาคะวะกะมังคะมะทะทายักขัง ขันติสุทันตะวิชนาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยะมังคะลานินาคาคิลิงขชะชวะลังอิติมันภูตังทาวันคิจะกะมาสนีวสุทาลุนนันตังเมตัมภูเสกวิินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยะมังคะลานิอุคิตะขะ ขมะหิตะทะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิอธีพิสะขะเตมโนชิตวามุนินโทตันเตศสาพวันตุเตชยมังขะลานิกตวานะกัฏฐมุทลังอิวะคัมพีนียาจิยายะทุขทะทวะจะนนังชนะยาะยา เสันเตนะสมาวิาินาชิตาวามุนินโทตันเตชักษาพระวันตุเตชยมังคลานิสัจจวิหามติสัมกะวาทะเกตุงวาทะพิโลปิตะวะนางอาติอันทะูตังปัญญาปฏิปัจฉนิโตชิตาวามุนินโทตันเตชักษาพระวันตุเตชยมังคลานินัตโผนั ภุงชะรังวิภูทังมะหิทิงปุเตณเทระภูชะเคะถัะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพะมันตุเตชะยะมังคะรานิทุกขะหะทิทิภูชะเคนะสุทันหะทะหันถังพมมาวิสุ จิจุติภิมิพิกาภิธานังคานาคเทนวิชนาชิตา,ามุนินโทตันเตชะสาวพวันตุเตชะยะมังคะลานิเตตาปิพุทธชะยะมังคะลังอทตคถาโยวาจโนทินิทิณะทิเนสารเตมาตันทีหิตาวะเนกวิินาวิทธานี จูปะทะววนีโมขังสุขังอธิขเมยะนโลสปัญโยมหากะลุนานิโกนาโถขิตยาสัพะปานินังปุตเลวะปะระมีสัภพาปันโตสัพพูทิมุตตะมังเอตะนะสัจจวันเชนะโหตุเตชะยะมังคะลังชยันโตโพธิยามูเร ชยังนางนันทิทตัตโนเอวันตังวิชโยโหหิสัสุชยังมะขะเลตปาลิชิตะปะเลเกสีเสปะทะวิโปะเลอภพิเศเกสัมภะพุทธานางอับคบตัตโตปะมูทติสุนัน คันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตหุโตจะสุริยะถังพัมมาจะมะจะลิสุปะถิงปะทักขินังกายากรรมังวาจากกรรมังปะทักขินังปะทักขินังมะโนกรรมังปานีทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตะวานะรัต พันเตเทปักิีนีภาวะตุสัพมังฆะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพนุภาเวนะสะสะทาโสธีพระวันตุเตสัพพาสัมพมังฆะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสะทาโสธีพระวันตุเตสัพพาตุสัพมังฆะลังลักขันตุสัพพะเทวตา สัพภสังคานุภาเวนะสะสาตะทาโสถีพระวันตุเตบทที่ 14. ยาเทวตาสันติวิหาละวะสิณีถูเปละเลโพธิระเลตะหิงตะหิงตาธรรมาเทนะเนนะพันวันตุปูชิตาโสธิกะโลเทเตทะวิหารันทะมะทะเล เทราจะมัชน,นาณวากาจะพิขอโอสารามิกาธานาปฏิอุป,ปะสะก,กาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัมปนาภูตาสุขิตาภักวันตุเทชะลาพุชายปิอัจจะทะภะคะวาสังเสทชาตาอาัถาวะโอปตัตถิตกา นิยานิกังธรรมะวัดลังปะทิจเตสเพปิทุกขสกโลตุสังขยังสาธุจิลังสตังธรมโมธรมมัทาจะปุระขาลาสังคโคโหตุสมัมงคะโอขะวาอัตตยาจะหิตายะจะอัมเหลัก ทะตุท,ะทัธรรมโมสเพปิธรรมาจาริโนวุติงสัมปาปุเนชยามาธรรมเมอภิยัมปะเวทิเตปะสัมสัมปนาโหตุสเพปิปะนิโนพุทธาสสะสะณนสามังทารังเวปะเวชนโตกาเลเทโวปะสังสัตตุวุติภาวายสัตตานัง สมิงทะเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัจฉรังนิจังรักขันตุปุตะก,ก,กังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะสังรักขันตุสัพพธาบทที่สิบห้าทุขปัตาจะนิทุกขาพัปยาปัตาจะนิพายาโสขปตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิ ปานิโนเอตาวันตาจะหัมเหหิสพะตังภูสะธรรมสัมปะทังสัเพเทวมนุตโมทันตุสพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวะนาพิรตาโหตุขันชนตุเทวตาคตาสัเพพุทธาภะปะ พระรับปต,ตาปัจเจกานานยะจะยังพระลังอะระหัตตานางังจะเตชะนะลักขัดลักขังพันธามิสัพพะโสบทที่16หกโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพะทเทว,วตาสัพพะนุธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคล,ล,ลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตะังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุอนุภาพแห่งความเพียรอันนี้สองแห่งการบูชาพระนรันตนไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศ พักฐาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ขอให้พ้นทุกภัยทั้งปวงให้ข้าพเจ้าจงเจริญทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงอันุโมทนาในการสวดสัตยายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเดียนยอดเศรษฐีเดียนว่าครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นเปลี่ยนด้วยอุณภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเพิน